สวัสดีครับโมช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึก pptv เกียรติเพชร ท็อปคิงซูเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง pptv หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยจัดโดยทีมงานเกียรติเพชร สำหรับคู่มวยทำการสดครับมีทั้งหมด สี่ คู่คู่หนึ่งการสดกับผู้ร่างด้านเพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีพบกับทางด้านอัมพาสรถสวยจ้าเจตชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่สองการสดกับผู้ร่างด้านยอดศิลป์รถสวยจ้าเจตพบกับทางด้านเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ที่สามการสดรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณพบกับทางด้านวุฒิเดชสิงห์มาวินชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างด้านเทิดเกียรติสิทธิ์เจการพบกับทางด้านพงศิริสจวิชิตแปดริ้วชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นคู่เอกผู้นำรายการของการถ่ายสดนะครับ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์สมาชิก สำหรับสมาชิกท่านใดครับที่ชื่นชอบในกีฬามวยครับผมขอแนะนำพักยกสองสี่เป็นมวยพักยกระบบออโต้ครับราคาสนามนะครับไว้สมาชิกได้ลุ้นได้เชียร์ สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามอะไรดีกว่าได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพื่อนเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค สองสี่ ครับพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดเวลานี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ครับคุยหนึ่งการสดการผู้ล่างด้านเพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีพบกับทางด้านอัมพาสรถสวยจ่าเจตชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีหรือชื่อเก่าคือยอดสิงห์ชัยใต้เพชรบุรี อายุสิบห้าปีนักชกจังหวัดสตูลสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านเพชรสิงห์ชัยนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่ออกได้หลากหลายนะคล่องแคล่วหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านกลางปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต และไฟล่าสุดนับคู่ชกครับถูกไล่ลงชกกับทางด้านเพชรสิงห์ทองกอวุฒิชัยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินอันผาดรถสวยจ้าเจตอายุสิบหกปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทางด้านอันผาดนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอากรุบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงรักเหลี่ยมสมองมวยดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้ ทำการเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ้าเจต สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านซุปเปอร์บอสกระเป๋าลิงกี้ที่เวทีมวยตะวันนาแล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่เวทีมวยช่องสี มวยคู่นี้เป็นการเจอครับระหว่างนักชกดาวรุ่งเวทเล็กๆครับร้อยปอนด์ทางด้านเพชรสิงห์ชัยนักชกรุ่นน้องย้ายมาทางด้านศึกเพชรยินดีครับมาชกที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยครั้งนี้เป็นครั้งแรกและชกเวลากลางวันครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยครับ ครั้งนี้นะสมาชิกต้องบอกว่าทางด้านเพชรสิงห์ชัยเองไม่ได้ต่อยเวลากลางวันมานานสมควรเลยนะครับ รูปร่างช่วงชกหน้าเพชรสิงห์ชัยจะดูได้เปรียบสูงลอยชัดเจนครับสูงกัน ห้าหก เซนติเมตรถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยทางด้านเพชรสิงห์ชัยจะดูเป็นรองครับ ไฟนี้ถือเป็นการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่ครับย้ายศึกมาครั้งแรกครับ ส่วนทางด้านอันผาดนักชกรุ่นพี่ชกอยู่ที่เวทีมวยช่องสี่เป็นปัดชกอยู่ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยครับเป็นประจำสม่ำเสมอคุ้นเคยเวลากลางวันมากกว่าประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายด้วยครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี รูปร่างชกทางด้านอัมพาจะเสียเปรียบครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยจะดูดีกว่าการผ่านมวยดูดีกว่านะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่หนึ่งการสดมวยคู่นี้ถ้าดูตามรูปมวยทรงมวยครับทรงการชกครับคล้ายๆกันประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วกันคู่ดูว่ารูปเกมการชกมวยคู่นี้ครับ น่าจะออกมาชิงจังหวะแรกสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันครับผลแพ้ชนะไปที่เกมไปปลายการยืนระยะ การยืนระยะท้ายๆส่วนตัวเรื่องชอบด้านเพชรสิงห์ชัยดูว่าจุดที่ที่เปลี่ยนครับรูปร่างชกที่สูงลอยประกันชัดเจนครับจังหวะวงในครับจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าแทงลูกใหญ่ทำให้เราเห็นชัดเจนกว่าครับลูกบูลูกสู้การยืนได้ปลายครับทางด้านเพชรสิงห์ชัยก็จะดูดีกว่าครับจะบทเบียดชนะอัมพาตรถสวยจ่าเจตไปได้สนุก ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดครับเป็นการผู้ร่างด้านยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตพบกับทางด้านเพชรนาเรืองสอลุงศักดิ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตหรือชื่อเก่าคือศิลปะไทยสิทธิ์ขูเยี่ยมอายุยี่สิบสี่ปีนักชกจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ทางด้านยอดศิลป์เป็นมวยถนัดขวานะครับ ทรงมวยมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันนะครับกาแรกกาสวนเดินเปิดเกมต่อยหมัดเตะขาฟันศอกอาวุธที่ออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ้าเจจังหวัดเพชรบุรี สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สองด้านวัชรชัยมานะศักดิ์มวยไทยที่เวทีมวยเจ้าสี และไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์หรือด้านเพชรนาเรืองสิทธินายกอนงอายุยี่สิบสามปีนักชกจังหวัดอุบลราชธานีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านเพชรนาเรืองนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสดหมัดศอกยาวรุนแรงครับมีลูกเตะขาแรงๆเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอรุ่งศักดิ์สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สองด้านเพชรสวนหลวงรถยกที่เวทีมวยลุมพินีรายการวันชิปและไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้ทางด้านยอดศิลป์ครับนักชกรุ่นพี่ตามเอาจริงที่มากกันนิดหน่อยนะประมาณหนึ่งปีรูปร่างช่วงชกทางด้านยอดศิลป์จะเสียเปรียบครับฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่แพ้ติดต่อมาสามไฟรวดชื่อเสียงการผ่านมวยจะดูดีฝักกันนิดหน่อยนะครับทางด้านยอดศิลป์ หน้าเสื่อความเชื่อถือนะครับทางด้านยอดศิลป์เองก็ไม่ค่อยดูดีไปเท่าไหร่ครับบางไฟเนี่ยมีมาสู้นะบางไฟมีมาไม่สู้ส่วนตัวทางด้านยอดศิลป์เองโดนอาวุธหนักแรงบางไฟมีลูกสะดุ้งบางไฟเนี่ยมีทิ้งตัวเลยนะครับ ส่วนทางด้านเพชรนาเรืองนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกที่สูงวิลอยกันชัดเจนครับสูงลอยกัน หกเจ็ด เซนติเมตรฟอร์มการชกก่อนที่จะด้านแพ้ทางด้านเพชรส่วนหล่นหลกยกครับที่รายการวันต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มดีมาตลอดครับหกเจ็ดไฟล่าสุดเนี่ยชนะต่อมาตลอดครับ มาสะดุดไว้เพียงไฟเดียว ทั้งหมดครับตามสถิติของด้านเพชรนาเรืองครับเจ็ดไฟล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าแพ้เป็นไฟเดียวครับแล้วก็ชนะไปหกไฟ ส่วนมากเป็นการชนะน็อกด้วยนะครับทางด้านเพชรนาเรืองเองนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานไปนานครับหลายเดือนเหมือนกันตั้งแต่ต่อยไว้นะครับกับทางด้านเทียนงามวันที่ห้าเดือนเจ็ดปีหกสิบแปดก็หยุดหายไปร่วมๆ สี่ห้า เดือนเต็ม สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะสมาชิกมวยคุณต้องบอกว่าประเภทมวยไฟเตอร์นะครับอาวุธหนักแรงกันคู่ต้นๆนะครับ จังหวะเดินเปิดเกมนะครับต่อยหมัดเตะขาฟันศอกเนี่ยอาวุธเนี่ยแลกกันสนุกแน่นอนครับใครพลาดโดนใครมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวสมาชิกมวยคู่นี้ผมเลือกชอบด้านเพชรนาเรืองดูว่าทางด้านเพชรนาเรืองนะครับจังหวะการรู้จอกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่านะครับโดนต่อโดนแลกกันไปแลกกันมาทางด้านเพชรนาเรืองนะครับดูว่าการยืนในปลายจะดูดีมั่นคงฝ่าครับจะบนเบียดชนะยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามการสดคู่ที่สามการสดรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านบิ๊กบอสซิดเอราวันพบกับทางด้านวุฒิเดชสิงห์มาวินชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงบิ๊กบอสซิดเอราวันหรือด้านบิ๊กบอสละนองมวยไทยอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดระนองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทางด้านบิ๊กบอสเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงเลยครับทรงมวยมวยเข่าในนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บเดินแทงขวางแทงปอดใจปลายแรงบูสู้ดุดันครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนหัวใจเนี่ยสู้ดีมากทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เอราวัณ สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สองด้านเพชรนิพนธ์ปอมคนอินที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนด้านเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแบบสามยกเนี่ยเป็นรอง ยี่สิบ สามสิบ ช่วงตัวเลยครับ ส่วนทางด้านวุฒิเดชสิงห์มาวินหรือด้านวุฒิเดชสอเดชดำรงอายุ สิบเจ็ด ปีนักชกจังหวัดตรังสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านวุฒิเดชเป็นมวยถนัดขวาครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าเอากับเครื่องนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาสอกก้อยดีนับรักเรียมสมองมวยดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านเหล็กเพชรหอจกสงวนชัยที่เวทีมวยตะวันนาและไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่เดียวทางด้านบิ๊กบอสครับนักชกรุ่นพี่ตามมือจริงที่มากกันประมาณหนึ่งปีครับรูปร่างชกได้เปรียบสูงลอยกัน ห้าหก เซนติเมตรชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกมวยนะครับจำนวนการชกประสบการณ์เวทีทางด้านบิ๊กบอสจะดูดีมีมากกว่าลูกบูลูกสู้การยืนได้ปลายจะดูดีมั่นคงกว่านะครับเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่าสำหรับด้านบิ๊กบอส ส่วนด้านวุฒิเดชนักชกรุ่นน้องจังหวะฝีมือดีออกเครื่องครับซ้อมอยู่ค่ายมวยสิงห์มาวินการทำมวยดีมีมาตรฐานนะแฟนมวยการเชื่อถือครับหน้าเสือตัวเงินดีนะทีมงานสนับสนุนมีตัวเงินมาสู้ดันเล่นนะครับ แต่ดูว่าชื่อเสียงการผ่านมวยจะเป็นรองเวทน้ำหนักเวทนี้นะทางด้านวุฒิเดชเองจะดูว่าเสียเปรียบครับปกติชกอยู่เวทเล็กกว่านะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกมวยคู่นี้ตามรูปมวยทรงมวยนะครับเกมยกต้นนะครับจะดู เกมยกต้นนะครับดูว่าจะคู่ขี้สูสีดูไม่ห่างนะครับเกมเล่นจังหวะฝีมือวงนอกเองทางด้านวุฒิเดชเองก็ประเภทมวยฝีมือดีนะครับต้นๆก็จะดูว่าไม่เสียเปรียบนะครับ ส่วนตัวเรื่องชอบด้านเกมไปปลายของด้านบิ๊กบอสดูว่าจะขอให้ทางด้านบิ๊กบอสครับต่อยถูกวิธีเดินเปิดเกมนับถึงตัวตลอดใช้รูปร่างที่ได้เปรียบนับเข่าในดูแข็งแรงกว่าจังหวะดันแทงขวางแทงลูกใหญ่ทำละเอียดชัดเจนกว่าครับลูกบูลูกสู้การยืนไล่ปลายดูดีมั่นคงกว่าจะบทเบียดชนะวุฒิเดชสิงห์มาวินไปได้สนุกอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกครับเป็นการผู้ร่างด้านเทิดเกียรติสิทธิ์เจการพบกับทางด้านพงศิริสจวิชิตแปดริ้วชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงเทิดเกียรติสิทธิ์เจการหรือชื่อเก่าคือพยัคฆ์อุดรพุ่มพันม่วงอายุยี่สิบสี่ปีนักชกจังหวัดสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทางด้านเทิดเกียรติเป็นมวยถนัดขวารูปร่าง ทางด้านเทิดเกียรติเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธกับเครื่องเก่าเกมนะเตะต่อยหนักแรงมาศอกก็รุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงครับจังหวะนั้นแทงขวางแทงก็ทำดีหัวใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจการ สองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเพชรอลังการขุงลงน้ำแข็งที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนด้านเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินพงศิริสจวิชิตแปดริ้วหรือชื่อเก่าคือนำพลเล็กกอกรรมนาถอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรทางด้านพงศิรินะเป็นมวยถนัดขวาไฟเตอร์นะอาวุธครบเครื่องเก่าเกมเตะต่อยหนักแรงมาสองแรงมีลูกเตะขาแรงๆศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฝันเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสจวิชิตแปดริ้วสองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านชัยมงคลภูเก็ตไฟท์คลับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนด้านการชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้เป็นคู่มวยนะครับต่างศึกต่างสายนะครับโคจรพบกันประเภทมวยเก่าเกมด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านเทิดเกียรตินักชกรุ่นน้องของทางด้านทีมงานเกียรติเพชรครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านสภาพร่างกายจะดูดีได้หนุ่มได้สดกว่านะครับรูปร่างชกได้สูงลอยกันประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร เคยมาชกที่เวทีมวยช่องสยามอ้อมน้อยแล้วนะครับคุ้นเคยสนามบรรยากาศเสียงเชียร์มากกว่าหน้าเสือตัวเงินจะดูดีกว่าครับได้เปรียบเจ้าถิ่นเจ้าบ้านลูกวงในนะครับเข่าจะดูแข็งแรงกว่าการได้ปลายจะดูดีมั่นคงกว่า ส่วนด้านพงศิรินักชกรุ่นพี่นะครับตามอายุจริงที่มากกว่ากันนะครับอายุมวยมากกัน สามสี่ ปีนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านพงศิริเองชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยจะดูดีกว่ากันนิดหน่อยนะครับนักชกทีมเยือนมาหน้าศึกมวยดีวิถีไทยประเภทมวยครบเครื่องนะครับเก่าเกมมีลูกเตะขาแรงๆนะครับที่ใช้ได้ดีเป็นทีเด็ด ฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่แพ้ติดต่อมาสามไฟต์รวดไฟต์นี้ถือเป็นการมาเยือนที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยเป็นครั้งแรกครับมาในฐานะทีมเยือน สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่ครับคู่เอก มวยคู่นี้ตามรูปมวยทรงมวยนะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบด้านเทิดเกียรตินะครับสิทธิเจการแต่ถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบผมนะครับขอให้สมาชิกใจเย็นก่อนยกหนึ่งยกสองขอให้ด้านเทิดเกียรติทนลูกหนักลูกแรงคู่ชกได้ก่อนทางด้านพงศิริเองต้นๆประเภทเตะต่อยหนักแรงโดยเฉพาะลูกเตะขานะครับเตะได้แรงมากทางด้านเทิดเกียรติโดนหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งดูว่าเกมระยะยาวเกมไปปลายทางด้านเทิดเกียรติจะดูดีกว่าเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่ารูปร่างชกได้เปรียบครับสูงลอยกว่าจังหวะดันแทงขวางแทงลูกใหญ่ทำละเมตรชัดเจนกว่าลูกบู๊ลูกสู้การยืนได้ปลายดูดีมั่นคงกว่าประกอบหน้าเสือตัวเงินครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านด้วยจะบวเบียดชนะพงศิริสจวิชิตแปดริ้วไปได้สนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะสมาชิกก็จบลงแล้วนะสมาชิก คุยหนึ่งการผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคุยหนึ่งการสดผมเลือกช่องด้านเพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีนะครับนักชกรุ่นน้องดูว่ารูปร่างได้เปรียบเข่าในแข็งแรงกว่าลูกบูสู้ดูดีกว่าจับบทเบียดชนะอันผ่านรถสวยจ้าเจตไปได้สนุกคู่ที่สองนะครับเลือกช่องด้านเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์ดูว่าโดนต่อโดนครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่าครับสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีกว่านะครับจะชนะยอดศิลป์รถสวยจ้าเจตไปได้สนุกสำหรับสมาชิกใดนะครับชอบประเภทสกอร์ต่ำครับคู่นี้ต้องบอกว่าน่ารุ้นน่าเชียร์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนคู่สามการสดผมเลือกชอบด้านบิ๊กบอสซิตเอราวันครับด้วยปลายเข่าในแข็งแรงกว่าลูกบูสู้การยืนได้ปลายดูดีมั่นคงกว่าจากบทเบียดชนะวุฒิเดชสิงห์มาวินไปได้สนุก คู่ที่สี่นะครับเลือกชอบด้านเทิดเกียรติสิทธิการครับชอบที่เกมไปปลายเข่าในแข็งแรงลูกบูลูกสู้นะครับ หน้าเสือตัวเงินดูดีฟด้วยนะครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านจะชนะพงศิริสจวิชิตแปดหรือไปได้สนุก สำหรับมวยรักมวยชอบประจำศึก pptv เกียรติเพชรท็อปคิงซุปไว้ประจำวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปด ผมเลือกชอบมาสมาชิกหนึ่งคู่นะครับ ผมเลือกชอบที่คู่สามการสดเลือกชอบด้านบิ๊กบอสซิตเอราวันครับดูให้ปลายนะครับเข่าในแข็งแรงกว่าครับลูกบูสู้การยืนปลายดูดีมั่นคงกันครับเวทน้ำหนักชกดูได้เปรียบนะครับจากบทเบียดชนะวุฒิเดชสิงห์มาวินไปได้สนุกเลือกชอบทางด้านบิ๊กบอสซิตเอราวันเป็นมวยรักมวยชอบมวยดาวตัวที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกใดนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมครับช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ